สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูนุ่น วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 1 ค่ะ เรียนรู้กับครูนุ่น นักเรียนคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดบทที่ 4 เรื่องตามหา ดูหนังสือเรียนภาษาพาที บทที่ 4 ประกอบการทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเปิดหน้า 59 รอเลยค่ะ ไปกันเลย
นักเรียนคะ แบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ ข้อที่ 1 อ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่อง เรามาอ่านคำแรกกันนะคะ ภูผา ภูผาคือเด็กผู้ชายนะคะ ที่ถืออ้อยออกมานะคะคำศัพท์ต่อไปก็คือคำว่า เล่นน้ำค่ะ ใครกำลังเล่นน้ำอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ ลูกช้างค่ะ ลูกช้างกำลังเล่นน้ำอยู่ในลำธารนะคะ เอาละค่ะคำศัพท์ครูนุ่นได้เขียนกำกับไว้ที่รูปภาพให้นักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามภาพนะคะ นักเรียนดูภาพแล้วนำคำที่ชี้อยู่มาเติมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยข้อที่ 1 นะคะ ภูผา หาอะไรคะ ไปให้ลูกช้าง ช่วยครูนุ่นเติมเร็วค่ะ หา อ้อยค่ะ เติมคำว่าอ้อย ภูผาหาอ้อยไปให้ลูกช้าง ข้อที่ 2 ค่ะ ภูผาไปที่ไหนคะนักเรียน รูปภาพ ไปที่ลำธารค่ะ เติมคำว่าลำธารนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ลูกช้าง ลูกช้างกำลังทำอะไรจากภาพคะกำลังทำอะไรคะ เล่นน้ำ ข้อต่อไปรูปภาพอะไรคะ รูปภาพอะไรลูกภูผาและลูกช้างนะคะ ภาพลูกช้าง อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ลำธารนะคะหน้าต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 อ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่องนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์กันคำว่าคอ คอช้างค่ะ ต่อไป ผูก ภูผากำลังผูกอะไรที่คอช้าง คำต่อไป กระดึง คำต่อไปคำว่ากระพวน เรามาอ่านโจทย์กันเลย ข้อที่1นะคะภูผาผูก ผูกอะไรคะ ผูกอะไรคะที่ใบบัวผูกอะไรคะนักเรียนภูผาผูก ผูกอะไรคะ ลองคิดสิ ใช่แล้วค่ะภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ข้อที่2นะคะ นักเรียนดูนะอะไรดังโป๊กเป๊กคะ อะไรที่มีเสียงดังโป๊กเป๊กใช่แล้วค่ะกระดึงดังโป๊กเป๊กข้อที่3ภูผาผูก ผูกอะไรคะ กระพวน ที่คอใบบัว ข้อสุดท้ายค่ะ อะไรดังกรุงกริง กระพวนดังกรุงกริง หน้าต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่3เลือกคำที่กำหนดเขียนเติม ใต้ภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง คอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ลำธาร เอาละค่ะเรามาเติมภาพให้ตรงกับคำกันนะคะ เติมคำใต้ภาพเลยภาพแรกเป็นคำว่า ลูกศรชี้อะไรคะคอ รูปภาพต่อไปลูกศรชี้อะไรคะนักเรียนผูก รูปภาพต่อไปเดิน รูปภาพต่อไป อะไรคะ ลาน รูปภาพต่อไป อ้อย รูปภาพต่อไปนะคะนักเรียนคำว่ารำธารค่ะ
เราไปทำข้อต่อไปกันเลยค่ะ
นักเรียนคะเรามาถึงข้อ4แล้วนะคะเขียนคำที่ใช้สระนะคะเหมือนคำข้างหน้าครูนุ่นมีตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนด้วยนะคะ จะมีคำว่าสระอะไรบ้างสระไอไม้ม้วนค่ะยกตัวอย่างคำว่าใจจอไอใจนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำเพิ่มเติมอีก3คำนะคะในรูปหัวใจ นักเรียนจะยกตัวอย่างสระไอไม้ม้วนคำว่าอะไรบ้างอ่ะคุณนุ่นยกตัวอย่างคำว่าใบ ใดและคำว่าในค่ะใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ มาสร้างคำนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคะนักเรียนสามารถใช้คำอื่นของสระไอไม้ม้วนได้นะคะต่อไปเป็นสระอะไรนะที่ตัวปู สระอะไรคะนักเรียนสระไอไม้มาลายค่ะยกตัวอย่างคำว่าไป ปอไอไปนะคะเอาละค่ะมาเริ่มเขียนคำแรกคำว่าไว ไถ และคำว่าไขค่ะ3คำครบแล้วนะคะ ต่อไปเหลือสระอะไรนะ ที่จะเอามาสร้างคำสระโอค่ะตอโอโต เดี๋ยวเรามาสร้างคำที่สระโอนะคะคำว่าอะไรดีโบ คำว่าอะไรอีกดีคะนักเรียน สระโอคำว่าอะไรอีกดี นึกออกไหมคะ นักเรียนนึกคำอะไรที่เป็นสระโอออกเขียนเลยนะคะ คุณนุ่นจะเขียนคำต่อไปแล้วนะ สระโอคำว่า โคค่ะคอโอโคนะคะ ต่อไปคำว่าโถค่ะ เอาละค่ะเราเขียนสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มารายและสระโอกันเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน เราไปดูตัวอย่างในหน้าต่อไปค่ะข้อที่5เติมคำหรือตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยเติมคำหรือตัวเลขไทยนะคะในข้อที่5เราจะมาเริ่มเขียนตัว อะไรคะ ตัวเลขไทยมันจะมีทั้งตัวเลขไทยแล้วก็ ให้เติมตัวหนังสือด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะเราจะเริ่มจากเลข4ไทยนะคะนักเรียนเห็นลูกศรไหมคะเห็นจุดไม้จุดสีแดงคำว่า4สออีสีไม่เอก4ต่อไปคำว่า1ค่ะหอนออึงอ1ไม่เอก1เขียนเลข1ไทยลงไปต่อไปเป็นเลข5ไทยค่ะ เขียนตัวหนังสือหออาหาไม้โท5ต่อไป สออีบอ10เติมเลขอะไรคะเลข10ไทย ต่อไปเป็นเลข3ไทยค่ะเติมตัวหนังสือเลยเติมคำเลยสออามอ3ต่อไปเป็นเลข9ไทยกอ เอาเกาไม่โท9ต่อไปเป็นเลข2ค่ะสองอ2ต่อไปคำว่าหอโอกอ6เลข6ไทยต่อไปค่ะเติมคำว่าจอเอะดอ7เติมเลข7ไทย ต่อไปปอแอดอ8เลข8ค่ะนักเรียน เอาละค่ะ จบแล้วนะคะ
นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะนักเรียน